ทุกคนคะเรากำลังมาให้อาหารปลากันนะคะไอมาให้อาหารปลาเลยค่ะลูก เอาวิวมาฝากนะ มันสนุกมากเลยการให้อาหารปลาที่นี่อ่ะ <laughs> ตุ้มโอ้โห นี่มันมหกรรมอะไรเนี่ย
ฮิปโป
ให้อีกฮิปโป <laughs> กินกันแบบว่าอร่อยมาก เป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์มากนะ ตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ่ะโยนไปเลยว่าโยนอาหารปลาไปเลยลูก พี่ๆจะได้เห็น นี่อ๋อมีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เจ้าคาร์ฟนี่เจ้าคาร์ฟสามตัว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโยนไปใกล้ๆปลาคาร์ฟปิ้ว เจ้าคาร์ฟ
อะไรยังให้แม่
อึ๊บ โยนไม่ถึง นี่มาแล้วมาแล้ว เจ้าคาร์ฟ
น่ากินอันนั้นหน่อย น่ากินอันนั้นหน่อย
เจ้าคาร์ฟโดน จะเจ้าคาร์ฟโดน โดนบังหมดแล้ว โดน โดนปลาดุกกด <laughs> อ่ะมีอีกไหมเอวามีอีกไหมลูก นี่นกพิราบก็มารอค่ะ ตอนนี้ อ่าปิ้ว โยนเลย โยนเลย อ่า อย่าโยนใกล้มากอ่ะ เดี๋ยวจะโยนให้พี่คาร์ฟสักอัน ปิ้ว พี่คาร์ฟก็คือไม่เคยทันใครเลยนะครับ <laughs> พยายามจะให้เจ้าคาร์ฟ เจ้าคาร์ฟก็ไม่เคยทัน เราก็ไม่ได้แบบจ้านกมาแล้วต้องไปแล้ว ไป ชิวชิว ไปลูกไป สนุกมากค่ะทุกคนให้อาหารปลา มาเด็กๆ อ่ะ เอาน้องไอวาอยู่ไหนเนี่ย อ่ะโอเค อาหารปลา อุ้ยพี่คาบมา พี่คาบมา เจ้าคาบ เจ้าคาบผู้ไม่เคยทันใคร
แม่อะไรอยาก
<laughs> มัน โยนไม่ถึงไม่ได้ลูกไม่ได้ โอเค เออ ไหนโยนสิ อ่ะโยนอีกโยนอีกอ่ะ <laughs> สนุกมากทุกคน อ่ะอ่ะอีกค่ะ อ่ะบีบีบี โอ้โห นกพิราบก็มา นกพิราบ เออ
อือ
อ่ะเจ้าคาร์ฟก็บังเวงตัวเดียวอยู่ตรงนู้นแหละค่ะ หายใจหรือไงลูกพี่เอ้ย ไม่มีอาหาร <laughs> ลูกพี่ก็ขึ้นมา โอเคค่ะทุกคน เอาบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ๆไหมลูก
บ๊ายบายค่ะพี่พี่
<laughs>